สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมไม่เคยนั่ง First Class มาก่อน ครั้งนี้ มีโอกาสได้นั่ง First Class ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ ตามผมมานะครับ ก่อนอื่นก็จะมาถึง Lounge นะฮะ กับหัวกับหางแต่ก็ อ่านออกนะครับว่าเป็น Lounge นะ สำหรับ Lounge แล้วจะผิดหวังเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า Emirates Paris นี่ Business กับ First Class Lounge ก็คืออันเดียวกัน ไม่มีอะไรแตกต่าง เพียงแต่ว่า พนักงานจะคุยกับเราเยอะหน่อยว่าต้องการอะไรอะไรยังไงยังไง แต่สุดท้ายก็คือ Lounge เดียวกันนะฮะไม่มีอะไรแตกต่าง ในเราจะว่าเยอะก็เยอะนะครับ แต่ก็ดูแล้วไม่ค่อยถูกปากสักอย่าง อาหารแน่ดูแล้วก็ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวก็ต้องลองดูนะครับว่าอร่อยหรือเปล่า สำหรับเบาะที่นั่งของทาง Emirates Lounge เนี่ยนะครับ ผมนั่งอยู่นี่เป็นแบบโซฟาเนี่ยนั่งสบายทีเดียวนะครับ หลังไม่ลึกจนเกินไป ซึ่งแบบตรงนู้นนี่หลังจะลึกแบบฝรั่งนั่ง ก็อาจจะนั่งแล้วไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แล้วก็ใหญ่กว้างขวางครับ อาหารเมื่อกี้เท่าที่ชิมมาก็ บางอย่างก็ใช้ได้ บางอย่างก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ อะไรก็ตามก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับ ที่นี่คือ Business Lounge ของ Emirates ที่ปารีสนะครับ ที่ปารีสนี่เขาไม่มีแบ่ง Lounge ของ First Class และ Business Class เป็น Lounge เดียวกันนะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีส่วนโซนที่เป็นโซนรับประทานอาหาร ซึ่งก็โซนที่ผมกำลังเดินอยู่นี้นะครับ ในโซนรับประทานอาหารเนี่ยก็จะมี อาหารหลากหลายนะฮะทั้งพวกสลัดของหวาน ของคาวต่างๆ เครื่องดื่มหรือแม้กระทั่ง พวกเหล้าต่างๆนะครับ โซนนี้ก็จะให้คนนั่งรับประทาน นะครับโซนอื่นๆก็จะเป็นโซนที่ พักผ่อนนะฮะนั่ง พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ ซึ่งจริงๆ lounge ของแต่ละที่ก็จะคล้ายคลึงกันนะครับ แต่ที่นี่ผมขอพูดอย่างนึงก็คือว่าเก้าอี้เขาค่อนข้างนั่งสบายนะครับ เก้าอี้ก็จะแบ่งออกเป็น2โซน เก้าอี้สำหรับนั่งพักนะฮะ โซนที่เป็นโซฟานะฮะ โซฟานี่ถ้าเผื่อว่าเป็นโซนที่นั่งติดกันหลายๆคนเนี่ยเขาจะมีปลั๊กให้ใช้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ส่วนโซนที่เป็น เก้าอี้สีน้ำตาลนี้จะเป็นเก้าอี้นั่งพักผ่อนแต่ในขณะเดียวกันก็คือว่า หลังเขาจะค่อนข้างลึกนะฮะจะไม่ค่อยเหมาะกับพูดง่ายๆก็คือคนที่ตัวไม่สูงนะฮะเพราะว่าเมื่อ นั่งลงไปแล้วมันจะเกิดความรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ในส่วนของห้องน้ำนะครับเขาก็จะมี shower ให้อาบน้ำด้วยนะครับตอนนี้ผมก็กำลังจะออกไปจากเลาจ์ เพื่อที่จะไปขึ้นเครื่อง จริงๆยังมีเวลาอีกพอสมควรแต่ก็ ไม่รู้ว่าประตูอยู่ไกลแค่ไหนเพราะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเอาไว้นะฮะตรงนี้จะเป็นบริเวณทางเข้านะฮะก็จะมีพนักงาน2คนคอยรอให้การต้อนรับนะครับ ตอนนี้ก็ ผมก็จะลงความรู้สึกของผมอย่างหนึ่งก็คือว่าสนามบินของฝรั่งเศสของปารีสแห่งนี้เนี่ยคนไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ ไม่ค่อยคับคั่งดังนั้นก็เดินเดินไปก็สบายๆนะครับไม่มี แรงกดดันไม่มีคนพลุกพล่านเท่าไหร่นักนะครับ ทั้งนั้นที่ช่วงนี้เป็นช่วง ปารีสโอลิมปิกนั้นตอนแรกตามความคิดของผมก็คือคนน่าจะเยอะมากซึ่งผมได้ยินข่าวทางประเทศไทยบอกว่าคนมาที่ฝรั่งเศสน้อยมากนะครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันแพงคนก็เลยไม่ค่อยมาท่องเที่ยวกันตอนที่ผมอยู่ในปารีสผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อในข่าวนี้นะฮะเพราะก็เห็นคนก็เดินกันขวักไขว่แต่ที่มาที่สนามบินแล้วนี่มีความรู้สึกเลยว่าอาจจะเป็นไปอย่างที่ในข่าวเขาว่ากัน เครื่องของผมประตู 90 C90 นะฮะ delay ไปครึ่งชั่วโมงนะ จริงๆผมก็ทราบอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่า ต้องการที่จะมา ทำคอนเทนต์เลยเตรียมการไว้หน่อยนะครับ วันนี้ผมจะกลับประเทศไทยจะต้องนั่งเครื่องบินไปลงที่ดูไบ เปลี่ยนเครื่องแล้วก็กลับกรุงเทพเที่ยวบินที่ผมจากปารีสไปดู ไบ
Mesdames et messieurs, votre attention s'il vous plaît, ceci est une annonce nominative pour passager
จะเป็น เครื่อง A380 แต่ในขณะที่
Zoberian Brani Anissa,
จากดูไบไปกรุงเทพ
voyageant sur le vol Emirates EK076 à destination de Dubaï.
ตามที่เขียนเอา ไว้น่าจะเป็น Boeing 777
Veuillez vous présenter en porte C91 pour plus d'informations.
แต่เนื่องจาก A380 คนจะเยอะมาก
Merci.
นั้นตอนนี้ แถวนี้คนเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะว่าเครื่องบินใหญ่ก็ทำให้จะต้องใช้ พื้นที่จุคนเยอะนะ อันนี้แถวนี้เต็มไปด้วยผู้คน ประเทศตะวันตกเขาจะให้ความสำคัญกับ คนพิการ แล้วก็เด็ก มากกว่านะเขาก็จะได้ขึ้นเครื่องก่อน ก็เป็น วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม A380 เป็นเครื่องบินค่อนข้างใหญ่ ดังนั้นจุผู้โดยสารได้ 300-400 กว่าคนมั้งครับ นั้นเวลาการ boarding ก็จะใช้เวลานานนะครับ เครื่องบินลำใหญ่มากครับ มันใหญ่และกินน้ำมันจนกระทั่งว่า ตอนนี้ทั่วโลกเหลืออยู่เพียง ประเทศที่ผลิตน้ำมันเท่านั้น ที่ยังใช้อยู่นะฮะนอกนั้นเขา ถอยกันหมดแล้ว ครับ
Welcome aboard, sir. I welcome back, Mr. Chisatawong. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
2 kilo, please.
Mr. Chin Setawong, that's correct.
Yes. Yes.
This is your suite.
Thank you.
There you go. I'll give you your passport back. Welcome on board, sir. My name is Mylene. Nice to meet you. I'll be taking care of you today. May I offer you something to drink in the meantime? You settle yourself. What would you like to have?
Okay, thank you very much. Not at the moment.
Not at the moment. I'll come back later on.
Okay, thank.
I will come back in a few more minutes. Would you like to have any pajamas or slippers?
Yeah.
What size do you prefer?
นี่ก็จะเป็น cockpit ส่วนตัวนะครับ จะมีชุดนอนให้ใส่ มีรองเท้าแตะด้วย แล้วแต่ละคนก็คือจะเป็นเหมือนกับห้องเล็กๆที่ปิดประตูแล้วก็ จะ พูดง่ายก็คือตัดขาดจากโลกภายนอกได้
You can press 5, it will go down, and then you can slide out. Because the dining table is long, it reaches up to here.
Slide out อ๋อ
Hi, sorry, just let me sit here.
Hi, good evening.
นี่เขาก็มีการอธิบายนะครับ
Hi, how are you?
ผมก็ไม่อยาก จะไปขออนุญาตเขาถ่าย
Are you allowed to do the wines at this station?
เขาก็ เลย
I need to check. I think that is long.
ให้ฟังแต่เสียง นะครับ เขาก็มีการอธิบายค่อน ข้างละเอียด
Yeah, I'll find out. If you can do the wine, then I'll take it.
แล้วก็ตอนนี้เราก็
If not, then, but the one thing I will have is just a large bottle of still water, no glass or anything.
พอจะเข้าใจว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างแล้วนะ
Just need to hydrate. That's it.
And let me
ก็จะ มีชุดนอนให้ใส่
myself, sir. My name is Mylene. Nice to meet you.
นะครับ
I'll be taking care of you today.
I have a large.
มีรองเท้าแตะ
Large pajamas and slippers as well.
แล้วใน ขณะเดียวกันก็
I will check about the wine.
มีถุงให้ด้วยนะครับ
Not that's later, but all right.
อันนี้ก็จะมีเหมือนกับ เป็นมินิบาร์ของเรานะ จอนี้ก็จะใช้ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง control จากตรงนี้ หนังก็จอใหญ่นะ ตรงนี้ก็จะมีพวกเครื่องสำอางให้ใช้นิด ๆ หน่อย ๆ นะครับ อันนี้ก็มีสมุดเขียน นะครับ มีสมุดหนึ่งเล่ม แล้วก็มีปากกาหนึ่งด้านนะฮะ เอาตรงๆก็คือเก้าอี้ก็นั่งค่อนข้างสบายนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือพูดจริงๆก็คือง่วงมากนะแล้วก็ เดี๋ยวต้องไปที่ดูไบไปเปลี่ยนเครื่องอีกก็ไม่รู้ว่าหลังจากเปลี่ยนเครื่องแล้วจะเป็นยังไงเพราะอีกลำหนึ่งจะเป็น Boeing 777 นะครับ แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่ผมนั่ง First Class นะฮะ นั่นก็เหมือนกับทุกคนแหละครับก็ตื่นเต้นแต่ก็ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงนะฮะ เท่าที่ผมทราบมาก็คือ เวลาจะนอนเขาจะมาปูเตียงให้นะฮะ ในห้องน้ำจะมีห้องอาบน้ำด้วยนะสามารถอาบน้ำได้แต่เห็นว่าคนหนึ่งได้5หรือ10นาทีผมก็จำไม่ได้ละนะครับนั้นตรงนี้มันก็เหมือนกับห้องเล็กๆของผมนะเดี๋ยวผมสามารถจะปิดประตูได้นะเมื่อปิดประตูแล้วก็ สบายๆนะครับ นอกจากเครื่องดื่มแล้วเขายังมี ของกินนะ เป็นถาดให้อยู่ด้วยนะครับ อะไรบ้างเอ่ย มาดูกัน ก็เป็นพวกถั่วต่างๆช็อกโกแลต น่าจะเป็นยาอมเย็นๆ อันนี้ก็ที่ปิดตานะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆดูกันไปนะฮะเดี๋ยวต้องมาก็ดูกันไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคย นั่ง First Class เหมือนกัน มาดูพร้อมๆกันว่าเดี๋ยวจะมีอาหารอะไรให้กิน หลายคนบอกว่าการที่ขึ้นมาบนสายการบินของ ตะวันออกกลางต้องชิม Arabian Coffee นะฮะ งั้นตอนนี้ก็เขาก็มาเสิร์ฟผมแล้วนะ ก็จะมาลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ รสชาติแปลกประหลาดมาก เหมือนกับน้ำขิงไปผสมกับ อะไรสักอย่างมันไม่เหมือนกาแฟเลยไม่มีรสชาติของกาแฟเลย กินไม่ไหวครับ แต่ก็ได้ชิมแล้วครับ ห้องน้ำเตรียมพร้อมเดี๋ยวว่าจะไปอาบน้ำหน่อยนะครับแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าอาบน้ำบนเครื่องเป็นยังไง ผมอาบน้ำเสร็จแล้วก็ร้องขอให้เขามาทำเตียงนะครับเขาก็ทำเตียงให้เสร็จแล้วตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะนอน ประสบการณ์ ที่เมื่อกี้ผมไปอาบน้ำก็ต้องบอกว่ามีหลายคนขู่ผมว่าน้ำมันจะหมดเร็วนู่นนี่นั่น แต่เอาก็จริงๆก็ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับก็เป็นลักษณะของการที่เรา อาบน้ำแล้วน้ำที่เราปล่อยเนี่ย มันจะนับถอยหลังประมาณ5นาที แต่ถ้าเรา อาบ ใช้น้ำที่ต้องการแล้วเราก็หยุด มันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้แย่ ผมก็อาบน้ำเสร็จโดยที่น้ำก็ยังเหลืออยู่พอสมควร ก็ สบายดีนะครับ ก็อาบน้ำเสร็จก็ พร้อมที่จะนอน ก็ว่าจะพยายามนอนสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้ เดี๋ยวจะได้ไม่ง่วงจนเกินไปนะครับ แต่ยังไม่ได้สั่งอาหารเลยเดี๋ยวดูว่าถ้าตื่นมาทันก็จะทานอาหารสักหน่อยนะครับ นอนก่อนนะครับ เพื่อความเป็น private ผมสามารถจะปิดประตูได้ด้วยนะครับ นี่ก็สามารถจะนอนได้ โดยที่เหมือนจะเป็น private เลย เครื่องบินมา delay มากครับแล้วก็ ตอนนี้ก็กำลังต้องเร่งไปที่ เครื่องบินลำต่อไป เลยจะไม่ได้เข้า lounge แต่ด้วยการเป็น first class เขาจะมีพนักงานมาพา นั้นเขาก็บอกว่าทันแน่นอนไม่ต้องกังวล เสียดายก็คือว่า เราใช้ สิทธิเข้า first class lounge ไม่ได้เพราะเครื่องบินมา delay นะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องตรงไปที่ gate แต่เนื่องจากว่าเขามีผู้ช่วยมาพา การเดินออกจากเครื่องบินแล้วก็มา ถึงชั้นที่ต้องขึ้น gate ใหม่นี่ใช้เวลาเพียงไม่ถึง10 นาที ก็ตกใจเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าที่ยังใช้เวลามากเพราะว่ายังใช้เดินเอา ถ้าเป็นบ้านเราคงใช้ รถกอล์ฟมาพาอย่างไรก็ตามเมื่อกี้ตอนจะลงเครื่องผมยังถามแอร์โฮสเตสเขาอยู่เลยว่าผมจะทันไหมเนี่ยเขาบอกว่าทันแน่นอน ก็ทันจริงๆนะครับ แต่ก็ต้องขึ้นเครื่องเลยทันที อดถ่ายประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูเลย แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้เครื่อง 777 นี่เขาจะมี ห้องน้ำแบบอาบน้ำได้หรือเปล่าเมื่อกี้ผมก็ลืมไปเนาะผมไม่ได้ถ่ายห้องน้ำให้เพื่อนๆดูเพราะเมื่อกี้นี่ก็คือง่วงมากแล้วก็มันมืดมาก เลยไม่ได้ทำอะไรสักเท่าไหร่ สรุปก็ทำอะไรไม่ทันเลยครับก็ตรงมาขึ้นเครื่องเลย ก็ ถ่าย Lounge First Class ของ Emirates เลย เพราะไม่เคยเข้าเหมือนกันเสียดายเสียดาย ไฟล์นี้ คนดูแล First Class จะเป็นคนไทยนะครับ ดังนั้นก็คงจะสื่อสารกันได้มากขึ้น เรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนมาที่งาน Bangkok Independent Watch Gang นะครับ 16-17 พฤศจิกายนนี้ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ ตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึงประมาณ 1 ทุ่มนะครับ เจอกันนะครับ